สวัสดีครับ มื้อนี้คุณพ่อกับน้องนะโมก็สิมาทำบุญ เป็นบุญผะเหวดเด้อครับเด้อ บุญประจำปี ของชาวอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ก็มาที่วัดบ้านบ้านหนองเลานะครับ ตำบล ประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม อยู่วัดก็วัดสระบัว ไปเบิ่งประเพณีอีสาน นำน้องนะโมนะครับ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องน้องนะโมในเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแห่ร้อนๆนำกัน กลองยาวกำลังม่วน ทำบุญ ในยุคสถานการณ์โควิดกำลังระบาด ก็งด ดื่มสุรานะครับ ม่วนแบบดิบๆ กลองยาวก็ ผู้ใดเคยได้เห็นก็คืองานออนซอนกลองยาววาปีครับ นี่ก็เคยเข้าไปแข่งมาแล้วครับ
พญานาค พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต ข้าพระพุทธเจ้า บูชาพระพุทธ ขอให้มีเดชธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา เฉลียวฉลาด สามารถแก้ไข
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนโมนะครับ ขอให้ทุกคน โชคดี ปราศจากโรคภัยห่างไกลโควิดเด้อครับเด้อ
เทเส วะเทเสติหังปยาเป็นกะทิติกิเตคาตากาลกาสุทวังสุสังวิเทยาหันเนทานังคตาตโตมหาอา อามุติจมาตังปะกาเป็นตุตตะอหตังลุตปนาลาปนาตาลยังระยะทายติอตุอาอาโตโตมายังกันตะเตตวะอาวติสง มา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะ
มาธิยามิ
มุสาวาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา